ตรวจแล้วเราจะสามารถรู้ได้ว่าเรามีความเสี่ยงที่จะเกิดโรคอะไรได้บ้าง ก็ไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดนะคะ แล้วก็ใช้เวลาไม่นาน ก็ไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดนะคะ แล้วก็ใช้เวลาไม่นาน ตรวจแล้วเราจะสามารถรู้ได้ว่าเรามีความเสี่ยงที่จะเกิดโรคอะไรได้บ้าง ทางโรงพยาบาลก็ให้การดูแลเป็นอย่างดีค่ะ มีเพื่อนแนะนำมาค่ะ เพราะว่าเขาบอกว่าตรวจแล้วเนี่ยจะสามารถทำให้เรารู้ได้ว่าเรามีความเสี่ยงที่จะเกิดโรคอะไรได้บ้าง และเราก็จะได้รู้วิธีแนวทางป้องกันโรคนั้นๆนะคะ ก็กังวลนิดหน่อยค่ะ เพราะไม่เคยตรวจมาก่อนค่ะ ไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดนะคะ แล้วก็ใช้เวลาไม่นานค่ะ ทางโรงพยาบาลก็ให้การดูแลเป็นอย่างดีค่ะ
ครับอันนี้เป็นผลของคุณภัทรพรนะครับ
ค่ะ
โอเคอธิบายก่อนเนาะคือโดยปกติแล้วอ่ะทางยีนของของที่แสดงออกในมนุษย์มันมาจากสองฝั่งเนาะก็คือจากฝั่งพ่อแล้วก็ฝั่งแม่เนาะ
ค่ะ
คือมันจะมีทั้งยีนเด่นแล้วก็ยีนด้อยรวมกันเนาะซึ่งในแต่ละโรคอ่ะมันจะมีลักษณะเด่นของมันก็คือบางโรคอ่ะจะเป็นยีนเด่นที่แสดงออกมาหรือบางโรคจะเป็นยีนด้อยที่แสดงออกมาซึ่งยีนเด่นอ่ะโอกาสความคือความน่าจะเป็นที่มันจะออกมาเป็นโรคเยอะกว่าอยู่แล้วเนาะโอเคก็คือยีนด้อยอ่ะโอกาสเทียบง่ายๆก็คือจะถ้าจะเป็นโรคที่แสดงจากยีนด้อยมันก็คือต้องด้อยทั้งคู่แต่ถ้าเป็นยีนเด่นอ่ะก็คือเด่นคนนึงเด่นอีกคนนึงด้อยก็ไม่ช่วยอะไรก็คือการแสดงออกมันง่ายออกมากว่าโรคแรกคือโรคที่เกี่ยวกับพวกเมตาบอลิซึมเนาะก็จะเป็นเรื่องของโรคอ้วนเออเบาหวานชนิดที่สองความดันสูงไขมันหรือว่าโรคของกรดยูริกในเลือดสูงอันเนี้ยเกณฑ์ปกติเท่าคนทั่วไปเลยความเสี่ยงทั่วไปเนาะต่อไปเป็นโรคทางหลอดเลือดเนาะจะมีเรื่องของโรคหลอดเลือดหัวใจที่มีความเสี่ยงสูงเรื่องโรคเนี่ยส่วนมากก็จะเกิดจากเรื่องของพฤติกรรมด้วยเนาะหรือว่าอายุ
ค่ะ ค่ะ
เพศเนี่ยมีผลนะครับผมซึ่งที่พบได้บ่อยก็คือในเป็นเพศชายจะพบได้บ่อยกว่าเพศหญิงอยู่แล้วเนาะแล้วปัจจุบันเนี่ยพวกอาหารการกินต่างๆก็เออค่อนข้างจะ
อืม พวกไขมันอะไรใช่ไหม
อาหารใช่ครับอาหารไขมันสูงต่างๆพวกเนี่ยการสูบบุหรี่พฤติกรรมแบบการออกกำลังกายพวกเนี่ยมีผลจะประกอบด้วยยีนจะเป็นเซตของมันนะยีนตัวแรกก็จะมีประมาณห้าตัวเนี่ยครับผมยีนตัวนี้ก็จะมี เอ พี โอ อี เอฟ เอ ดี เอส วัน เนาะ เอ็น เอฟ เค บี ไอ แอล วัน เนาะ พี เอส เอ็ม เอ ซิก เนาะก็คือตรงนี้ครับผมยีนตรงนี้เป็นยีนที่ควบคุมเกี่ยวกับเรื่องของการถ่ายโอนเรื่องของไขมันเนาะแล้วก็เรื่องของ
อืม
การเรื่องของการย่อยสลายเรื่องของไขมันพวกเนี้ยครับผมแล้วก็ของไข้มีความเสี่ยงสีแดงเนี่ยคือความเสี่ยงเนาะมีความเสี่ยงถึงสาม สามตัวเลยก็จะทำให้เรื่องของการขนส่งไขมันของเราอาจจะมีปัญหาได้ง่ายเนาะก็จะมีเรื่องของความเสี่ยงตามมาเนาะอันนี้โรคผิวหนังอักเสบเนาะมีความเสี่ยงสูงนะครับการที่คนไข้มีความเสี่ยงสูงเราไม่ได้บอกว่าคนไข้จะเป็นเนาะแค่มีโอกาสเป็นมากกว่าคนอื่นแต่เราสามารถป้องกันได้อยู่แล้วเนาะจะคอยสังเกตอาการจะคอยตรวจสุขภาพ
อืม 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 ก็กังวลค่ะเพราะว่ากลัวกลัวว่าตัวเองจะมีความเสี่ยงสูง มีความเสี่ยงเรื่องหลอดเลือดหัวใจนะคะหมอก็ให้คำแนะนำว่าให้ปรับพฤติกรรมอาหารการกินก็ให้ระวังเรื่องอาหารการกินอย่างเช่นอาหาร ที่มีไขมันสูงหรือมีโซเดียมสูงเน้นการออกกำลังกายเป็นประจำให้หมั่นตรวจสุขภาพประจำปีให้อยู่ในเกณฑ์ที่เหมาะสมอะค่ะ การตรวจโรคทางพันธุกรรมนี้ก็ก็ดีนะคะทำให้เรารู้ความเสี่ยง จากยีนที่เรามีอยู่ เพื่อจะได้ทราบว่าเราอ่ะมีความเสี่ยงเรื่องใดจะได้ปรับพฤติกรรมของเราไม่ก่อให้เกิดโรคนั้นๆนะคะการตรวจโรคทางพันธุกรรมนะคะก็ทำให้เรารู้ความเสี่ยงก่อนทำให้เราสามารถป้องกันตัวเองได้ก่อนจะได้ไม่ก่อให้เกิดโรคอะค่ะอยากเชิญชวนให้ทุกคนมาตรวจเพื่อจะได้ป้องกันความเสี่ยงแล้วก็รักษาสุขภาพตัวเองให้แข็งแรงค่ะ